สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมี Power Station size mini ไซส์พกพานะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 100 วัตต์โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สเปค เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น Power Station แบบพกพานะครับ ขนาด 100 วัตต์ Input จะอยู่ฝั่งนี้นะ DC 15 โวลต์ถึง 20 โวลต์ สามารถใช้ได้ทั้งไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และก็อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาจอแสดงสถานะชัดเจน เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ DC output 12 โวลต์ 2 พอร์ต และก็มี USB 5 โวลต์ 2 พอร์ต ในโหมดที่ 2 นะครับ เป็นไฟ LED นี่นะครับ กดแช่ไว้ไฟ LED ติด กดอีกทีหนึ่งจะเป็นการปรับโหมดนะ โหมดแสงสว่าง กดไปอีกนี่นะครับ เป็นโหมดกระพริบ โหมดสุดท้ายจะเป็น AC ไฟบ้านทั่วไปกับพัดลม หรือว่าแล็ปท็อปหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นไฟบ้านปลั๊ก rate ไม่เกิน 100 วัตต์นะ ก็วิธีใช้งานกดแช่ไว้ ตัวนี้เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าอยู่ในโหมด Output เป็น AC มีการชาร์จแบตเตอรี่เครื่องมือช่างแล้วกันนะครับตัวนี้standby เรียบร้อยรอชาร์จนะครับ จิ้มเข้าไป นี่นะครับชาร์จแล้วนะ ก็ตัวนี้เป็นแบตของโอซุกะนะครับ มีการดึงกระแสออกไปนะ แต่แบตตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วจนเกือบเต็มแล้ว นี่คือฟังก์ชันแรกที่เราจะไปประยุกต์ใช้งานในมุมของการเป็นช่างหรือสาย DIY ทั่วไปใช้งานง่าย ๆนะครับ แทนที่เราจะพก power bank นะ ตัวนี้เอาไปใช้งานอเนกประสงค์กว่า และถ้าเรามีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็สามารถเติมไฟได้เรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟฟรีไม่มีวันหมดนั่นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจ power station ตัวเล็กๆ แบบนี้พกสะดวกน้ำหนักเบานะครับ ผมได้แปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาใช้งานรีวิวให้เยอะกว่านี้นะ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ